ดร.สราวุธ ผู้ภัยจิตกุลอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาการและวิศวกรรมวัสดุคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรในฐานะหัวหน้าโครงการวิจัยการเพิ่มสมรรถนะการผลิตสมุนไพรอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดมได้กล่าวถึงการดำเนินโครงการติดตั้งระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดมให้กับชุมชนสมุนไพรบ้านดงบังโดยทดลองกับการอบแห้งมะละขี้นกที่กำลังเป็นที่ต้องการจำนวนมากของตลาดในขณะนั้น ซึ่งโครงการดังกล่าวถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและความช่วยเหลือจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน ในแง่ของการร่วมการประสานงานกับพื้นที่และทำความเข้าใจกับชุมชนโดยทางดร.สราวุธกล่าวว่าจากเดิมเกษตรกรชุมชนบ้านดงบังนั้นทำการตากแห้งสมุนไพรประเภทใบและดอกในอาคารคล้ายโกดังขนาดใหญ่หลังคาโปร่งแสงโดยจะวางบนตะแกรงเพื่อให้แห้งและนำไปอบในตู้อบลมร้อนที่ใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิงก่อนบรรจุแต่กรณีของมะละขี้นกนั้นจะใช้เพียงการอบในตู้ลมร้อนต่อเนื่องเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนื่องจากมะละขี้นกมีชิ้นที่หนากว่าสมุนไพรชนิดอื่นทางด้านนักวิจัยจึงได้มีการปรับมาใช้การอบลมร้อนเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนำเข้าอบในพาราโบลาโดมต่ออีก สองถึงสาม วันซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณของแสงแดดด้วยเพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงลงและได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความชื้นเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่า Activity ของน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ และปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ถือว่าตรงกับมาตรฐานที่ผลิตภัณฑ์ชุมชนกำหนดโดยพาราโบลาโดมที่นำไปใช้กับชุมชนบ้านดงบังนั้นในช่วงเดือนสุดท้ายของโครงการพบว่าชุมชนได้ทำการอบแห้งมะระขี้นกจำนวน หนึ่งจุดแปด ตันใน แปด รอบการผลิตได้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรอบแห้งสำหรับการส่งไปผลิตยาสมุนไพรจำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน บาท และลดต้นทุนค่าเชื้อเพลิงได้ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนอกจากนี้ทางชุมชนยังมีแนวคิดที่จะนำระบบอบแห้งพาราโบลาโดมนี้ไปใช้อบแห้งสมุนไพรแล้วก็ผลไม้แปรรูปต่างๆไว้เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในอนาคตอีกด้วย